สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆสิได้พามายามลอกกุ้งครับได้ใส่ลอบกุ้งไว้ แต่เมื่อคืน วันนี้ได้มายามครับเบิ่งเด้อสิหมานหรือบ่อึบหมานอยู่บ่อุ้ย เอาปลาบู่พี่น้อง เออ เข้าไปได้จั่งใดวะ กินกุ้งหมดแล้ว อือฮึผิดคิวพี่น้องเอ้ย กุ้งเลย โอ้โถจากที่กุ้งเข้าหลายๆ ปลาบู่เข้าไปกินไปแล้ว